สวัสดีค่ะ ชื่อหยกศยาพัฒน์คูศรีนะคะ ทุกวันนี้ก็ทำงานประจำค่ะ เป็นพนักงานบริษัทนะคะ แล้วก็ดูแลเรื่องข่าวสารข้อมูลแบบนี้ค่ะ ของสำนักข่าวหนึ่งค่ะ จริงๆก็น่าจะเกินครึ่งปีแล้วค่ะ เกือบ1ปีได้แล้วที่ได้ใช้บริการที่นี่มาค่ะ จริงๆต้องบอกว่าเป็นคนที่มีปัญหาเรื่องต้นขาเรื่องปีกสะโพกอย่างเงี้ยค่ะ จริงๆมั่นใจว่าผู้หญิงไทยหลายคนก็น่าจะมีปัญหานี้เหมือนกันนะคะ เหมือนเราก็มีสัดส่วนที่มันเกินมาค่อนข้างมาก หรือบางทีน้ำหนักขึ้นอะไรแบบนี้ค่ะทำให้เราเลือกที่จะมาใช้บริการในคอร์สของสปาระเบิดไขมันที่นี่นะคะ เพราะว่าเห็นลูกค้าหลายคนเนี่ยรีวิวว่ามันได้ผลจริง แล้วเราก็ทำมาหลายที่แล้วต้องบอกว่าหลายๆแบรนด์หลายสีมากๆเลยค่ะ ก็เลยอยากให้ที่เนี่ยเป็นที่สุดท้ายที่เราเลือกตัดสินใจแล้วก็ทดลองมาทำที่นี่ค่ะ เรียกว่าประทับใจนะคะ อันดับแรกคือประทับใจที่ตัวของผลิตภัณฑ์ก่อนเลยค่ะ เพราะว่าทุกผลิตภัณฑ์เนี่ยคือมาจากแบบว่าทั้งธรรมชาติด้วย แล้วก็ทั้งพี่คนที่ทำให้เราอะนะคะ เขาค่อนข้างใส่ใจถามเราตลอดว่าเรามีปัญหาจุดนี้ วันนี้เขาจะทำตรงจุดนี้ให้เรา หรือว่าเราอยากได้ตรงไหนเพิ่มเติมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะเน้นในสัดส่วนตรงนั้นให้ แล้วก็จะมีการคอยดูแลเราตลอดว่ามันลดลงบ้างไหม หรือเราควรจะทำควบคู่กับอะไรไปอะไรแบบนี้ค่ะ เรียกว่าแตกต่างเยอะเลยค่ะ อันดับแรกพูดเรื่องของคนก่อนแล้วกันนะคะสำหรับพี่ๆทุกคนเลยค่ะ ตั้งแต่น้องโบ๊ทที่เป็น reception นะคะ หรือว่าทุกคนที่ได้เข้ามาพูดคุยกับเราเนี่ยเขาค่อนข้างจะเป็นกันเองมากๆ แล้วก็ใส่ใจเราจดจำเราได้ในรายละเอียดต่างๆ ที่เป็นเรา แล้วก็เรื่องของคอร์สนี่แหละค่ะ ที่รู้สึกว่าขั้นตอนการทำเนี่ยจริงๆคล้ายกับหลายที่มาก แต่ว่าที่นี่คือ ราคาเนี่ยย่อมเยามากๆ แล้วก็เหมือนที่บอกว่าเขาจำเราได้ว่าพี่ที่ทำให้เราคือรู้ว่าเรามีปัญหาจุดไหน ต้องบอกว่าหยกทำกับพี่แป๋วนะคะ พี่แป๋วก็ได้แนะนำว่าวันนี้ทำข้างขานะคะ จะลดช่วงนี้ดี อยากทำตรงนี้ เดี๋ยวพี่ทำตรงนี้ให้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เป็นความประทับใจที่เรารู้สึกว่าเขาให้ความเป็นกันเอง แล้วก็ความสบายใจแบบคนในครอบครัวค่ะ ถ้าสำหรับใครที่บอกว่ามองอะค่ะในเรื่องของการทำสปาแบบครบวงจรนะคะ อยากเข้าที่หนึ่งแล้วก็สวยจบครบในที่เดียวเลยเนี่ยก็อยากแนะนำ The ZinS เลย เพราะว่าเขาก็มีทั้งเรื่องของการทำเล็บนะคะ ไม่ว่าเล็บมือเล็บเท้า หรือจะบอกว่าบางคนบอกไม่อยากทำสีค่ะ ก็มีเรื่องของบำรุงพาราฟินต่างๆ หรือใครที่มองเรื่องการทำสีผม อยากตัดผมกับเรียกว่าช่างผู้เชี่ยวชาญนะคะ ชื่อดังเลยก็มาที่นี่ได้เหมือนกันแล้วก็รวมถึงยังมีในเรื่องของการนวดต่างๆค่ะ ที่ใครบอกว่าชอบการนวดอโรมา นวดไทยอยากจะรีดเส้นหรือว่าอยากทำสปาที่ดูแลผิวพรรณนะคะให้ผิวพรรณชุ่มชื้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็แนะนำเลยว่าจริงๆที่นี่เขามีครบทุกอย่างเลยคุณอยากได้ตัวก็มีอยากได้ผมอยากได้หน้าสปาหน้าก็มีให้อะค่ะก็รู้สึกว่าที่นี่น่าจะครบจบแล้วรวมถึงผู้หญิงหลายคนที่เป็นคนยุคใหม่อะนะคะหรือผู้หญิงสายฝออย่างหยกอย่างเงี้ยก็อาจจะชอบในเรื่องของการแว็กเป็นพิเศษที่นี่ก็มีแว็กในทุกอย่างเลยค่ะก็เรียกว่าใครที่รักความสวยรักความงามชื่นชอบการดูแลตัวเองหยกมั่นใจว่าจะรัก The ZinS แน่นอนค่ะ เอาละค่ะวันนี้นะคะหยกก็มา The ZinS เนี่ยก็จะมาทำในเรื่องของสปาระเบิดไขมันค่ะถ้าหลายๆคนบอกว่าอยากรู้ว่ามันมีขั้นตอนแบบไหนเป็นยังไงเดี๋ยวตามหยกขึ้นไปดูข้างบนเลยค่ะ หยกก็ทำทรีทเมนต์เสร็จแล้วนะคะ เรียกว่าสบายตัวมากๆเลยค่ะ แล้วก็รู้สึกเหมือนแบบเราได้ออกกำลังกายด้วยนะคะเหมือนออกกำลังกายจริงๆเลยในการที่ทำสปาระเบิดไขมันมา แล้วก็สำหรับวันนี้ค่ะเรียกว่านอกจากจะได้ทั้งความประทับใจแล้วนะคะแล้วก็ความสบายอะไรเงี้ยแล้วก็รวมถึงจุดต่างๆที่เรากังวลเนี่ยก็คลายลงไปเยอะแล้วเรียกว่าใครที่อยากทำนะคะหยกก็แนะนำให้เราทำอย่างต่อเนื่องเนาะเพื่อผลที่มันจะเห็นอย่างต่อเนื่องอย่างชัดเจนตอนนี้ค่ะสัดส่วนเนี่ยลงมาประมาณนิ้วถึง2นิ้วแล้วนะคะจากการที่เราทำมาเรื่อยๆก็อยากให้เพื่อนๆทุกคนได้เข้ามาลองที่นี่กันนะคะอันนี้ลงมาด้านล่างค่ะพี่ๆเขาก็ได้เตรียมน้ำนะคะพร้อมขนมเป็นแพ็กเกจแบบน่ารักน่ารักแบบนี้นะคะไว้ให้ด้วยนะคะ ก็ขอชิมสักนิดนึงนะคะ อร่อยมากด้วยค่ะ แล้วก็มีน้ำที่เราเลือกได้นะคะอยากจะได้เป็นน้ำขิงหรือว่าน้ำเปล่านะคะก็เลือกได้เหมือนกันเลยมีทั้งเย็นไม่เย็นเรียกว่าใครชอบดูแลสุขภาพแบบไหนก็บอกพี่ๆเขาได้เลยค่ะ อร่อยแบบนี้เรียกว่าต้องขอกลับกินที่บ้านแล้วนะคะ ยังไงไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะบ๊ายบาย